สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัวนะคะ วันนี้เราจะมาทำอาหารว่างของไทยๆกันนะคะ นั่นก็คือเมี่ยง เมี่ยงก็จะมีหลายแบบนะคะ เป็นลักษณะที่ทานเอาเครื่องหลายๆอย่างมาใส่รวมแล้วก็ห่อทานเป็นคำๆนะคะ วันนี้เราจะทำเมี่ยงคำ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง ค่ะ ส่วนผสมของเมี่ยงคำนะคะ อย่างแรกนะคะ นี่เป็นใบชะพลูนะคะ เลือกเดี๋ยวเราจะใช้ขนาดที่เท่าๆกันนะคะ หรือบางทีเขาอาจจะใช้ใบทองหลางก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วนี่ข้างนี้ก็จะเป็นส่วนผสมของเป็นเครื่องของเมี่ยงนะคะ เริ่มด้วยมะพร้าวคั่วนะคะ ขิงอ่อนหั่นเต๋านะคะ หอมแดง กุ้งแห้ง ถั่วลิสงคั่วนะคะ พริกขี้หนู แล้วก็มะนาวค่ะ ส่วนด้านนี้จะเป็นเครื่องของน้ำเมี่ยงนะคะ ก็จะมีข่านะคะ สับ ตะไคร้ซอย หอมแดง ขิงแก่นะคะ สับ ถั่วลิสงคั่วป่น มะพร้าวคั่ว กะปิ น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ สำหรับอัตราส่วนนะคะ คุณผู้ชมเข้าไปดูได้ที่ foodtravel.tv เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ค่ะ เราจะเริ่มจากการทำน้ำเมี่ยงก่อนเลยนะคะ นั่นก็คือเอาส่วนผสมนะคะ นี่ก็จะมีข่าซอยนะคะ กับขิง เราจะคั่วไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งใช้ไฟอ่อนในการคั่วนะคะ เครื่องพวกนี้เดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ยคั่วไปสักพักหนึ่ง แล้วเราก็ค่อยเอาเครื่องพวกนี้ไปตำอีกทีนึงค่ะ อาจจะใช้เวลาหน่อยค่อยๆใจเย็นๆ แล้วก็คั่วไปเรื่อยๆนะคะ คอยพลิกกลับแต่ละด้าน เดี๋ยวเราจะคั่วจนมันเปลี่ยนสีนะคะ แล้วเราถึงจะใส่ตัวตะไคร้ตามไป หลังจากนั้นเดี๋ยวเรารอให้มันเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวกลับมาดูตอนนั้นอีกทีแล้วกันค่ะ ค่ะนี่เราคั่วสักพักก็เริ่มเห็นแล้วว่าข่ากับขิงของเราเปลี่ยนสีนะคะ เราก็จะใส่ตัวตะไคร้ตามลงไป แล้วก็คั่วอีกสักพักหนึ่งนะคะ พอให้ ตะไคร้มัน โดนความร้อนหน่อยนะคะ แล้วเราถึงจะใส่หอมแดง เพราะหอมแดงมันค่อนข้างที่จะสุกง่าย เราก็เลยใส่ทีหลังสุดนะคะ เดี๋ยวตอนใส่หอมแดงกลับมาดูอีกทีแล้วกันค่ะ ค่ะตอนนี้เราคั่ว ตะไคร้มาสักพักนะคะเราจะใส่หอม แล้วก็เหมือนเดิมค่ะคั่วหอมอีกสักพักหนึ่ง พอดูหอมมันเริ่ม เหมือนสลดตัวนะคะโดนความร้อนมากแล้วเดี๋ยวเราไปดูตอนตำกันแล้วกันค่ะ ค่ะตอนนี้คือเครื่องที่เราคั่วเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะเอามาโขลกละเอียด ก็เอามาเทใส่ในครกนะคะ อาจจะค่อยๆใส่ทีละนิดก็ได้นะคะเพราะว่าถ้าใส่เยอะก็จะตำลำบาก กระเด็นก็ระวังนิดนึง ถ้าเห็นว่าแหลกแล้วก็ค่อยใส่เพิ่มไปอีกก็ได้นะคะ ค่ะเดี๋ยวเราก็จะตำให้มันแหลกก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูตอนที่เราปรุงน้ำเมี่ยงกันค่ะ ค่ะนี่เราก็ได้เลยนะคะประมาณนี้นะคะโขลกพอแหลกตอนนี้ก่อนที่เราจะไปทำน้ำเมี่ยงกันเนี่ยนะคะเราก็ใส่ตัวกะปิลงไปเคล้าให้เข้ากันนิดนึงนะคะ เนี่ยนะคะ เราใส่กะปิเรียบร้อยตอนนี้เราก็ถึงเวลาพร้อมที่จะ ไปทำน้ำเมี่ยงกันแล้วค่ะ ค่ะตอนนี้เราจะมาเคี่ยวตัวน้ำเมี่ยงกันนะคะเริ่มจากเอา น้ำปลานะคะใส่ลงไป แล้วก็น้ำตาลปี๊บ ค่อยๆใส่ก็ได้นะคะเราก็คนให้มัน ละลายเข้ากันดีก่อนนะคะ นี่นะคะเราจะค่อยๆใส่ลงไปเรื่อยๆนะคะแล้ว ก็คนให้มันละลายเข้ากันดีแล้วเราถึงเปิดไฟตั้งเคี่ยวนะคะ ทีนี้นะคะเราก็จะเปิดไฟอ่อนๆแล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวพอเริ่มเดือดแล้วเราถึงจะใส่ตัว เครื่องที่เราโขลกเอาไว้นะคะ ค่ะแล้วก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆเดี๋ยวมาดูตอนที่มันเดือดแล้วเราจะพร้อมใส่เครื่องที่โขลกอีกทีแล้วกันค่ะ ค่ะนี่เราก็ ตั้งไฟเคี่ยวมาจนเดือดได้ที่แล้วนะคะดูก็จะ ส่วนผสมค่อนข้างที่จะข้นและเหนียวขึ้นนะคะ แล้วก็สีน้ำตาลจริงๆก็จะดูเริ่มเปลี่ยนสีนะคะเราก็จะเอาเครื่องที่เราโขลกเนี่ยใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่เสร็จแล้วตอนนี้เราก็ ยีนะคะให้เข้ากัน พร้อมกับเคี่ยวต่อไป เนี่ยนะคะเราก็จะเคี่ยวต่อไปอีกสักนิดนึงนะคะคือไม่นานมากเพราะว่าเราเดี๋ยวพอมันเย็นตัวมันก็จะเหนียวขึ้นอีก ตอนนี้อาจจะชิมรสได้นะคะถ้าชอบรสจริงๆก็คือหวานเค็มนะคะ ถ้ายังเป็นก้อนก็พยายามยีให้มัน เป็นเนื้อเดียวกันหมด นี่นะคะเดี๋ยวจะเคี่ยวต่อไปอีกสักนิดนึงนะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ ค่ะเราก็เสร็จแล้วนะคะเราก็ปิดไฟได้เลยนะคะเคี่ยวอีกสักนิดเดียวนะคะเพราะว่าถ้ายิ่งเคี่ยวนานมันจะเหนียวแล้วก็จะยิ่งหวานขึ้นนะคะ เราจะไม่ต้องการเหนียวขนาดนั้น เอามะพร้าวคั่วป่นใส่ลงไปเลยค่ะ อาจจะแบ่งใส่ไว้ก่อนเดี๋ยวให้ใส่โรยหน้าอีกทีนึงนะคะ แล้วก็ตัวถั่วลิสงคั่วป่นนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ยกออกแล้วก็เตรียมอ่างเอาไว้ที่ใส่น้ำเย็นไว้นะคะเราจะไปหล่อในน้ำเย็นให้มัน เย็นตัวลงด้วยนะคะ เดี๋ยวพอมันเย็นตัวเราก็จะเห็นว่ามันจะเหนียวขึ้น เนี่ยค่ะเสร็จเรียบร้อยนะคะน้ำเมี่ยงเดี๋ยวเราไปจัดจานเสิร์ฟกันค่ะ ค่ะเราทำน้ำเมี่ยงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เราก็จะมาจัดจานเสิร์ฟกันแต่ก่อนอื่นเนี่ย หรือเรามีวิธีการเสิร์ฟหลายอย่างนะคะก็คือแต่โดยทั่วไปก็จะเห็นเป็น แบ่งเป็นเครื่องแล้วให้ไปห่อกันเองเพราะว่าแต่ละคนชอบอะไรจะได้ใส่มากใส่น้อยได้นะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือการห่อเป็นคำๆเลยแต่อย่างนี้เนี่ยคือเรา บางคนที่ไม่ชอบอะไรเขาก็อาจจะไม่ได้เลือกทานหมดตามนั้นนะคะ ก็เอาใบนี้นะคะ ด้านสีอ่อนเนี่ยอยู่ข้างบนนะคะ แล้วเราก็ทำให้เป็น เหมือนกรวยก่อนนะคะ ทีนี้เราก็ใส่ลงไปเลยค่ะพริกขี้หนูมะนาว หอมแดง ขิงถั่ว แล้วก็ กุ้งแห้งนะคะ มะพร้าวคั่วเล็กน้อย ตักน้ำราดใส่ลงไปนะคะ นี่ทิ้งเย็นตัวลงแล้วมันก็จะค่อนข้างเหนียวขึ้นนะคะ จากนั้นนะคะก็ปิด เนี่ยนะคะอาจจะไม่ค่อยเป็นสามเหลี่ยมเท่าไหร่ ก็จะเป็นคำๆอย่างนี้ หรืออย่างที่บอกก็คือเนี่ยค่ะจัดใส่เป็น ลักษณะนี้ดีกว่าคือให้ไปตักใส่แล้วก็ห่อกันเองนะคะ เสร็จเรียบร้อย ตัวเมี่ยงคำ สำหรับอัตราส่วนที่คุณผู้ชมเข้าไปดูได้นะคะที่เว็บไซต์เราที่ foodtravel.tv วันนี้ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีค่ะ